ต่อไม่ได้ท่องสคริปต์มาเลย
ใช่วันนี้ไม่ได้ท่องเลยไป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 
หลอกให้รักยังไม่พอหลอกให้รออีกค่ะ
อุ้ยตายละ ลูกพุ่งกลับปะวะเนี่ยรวบขาก็ดีมั้ง
อ้าวลูกแม่มาแล้ว ลูกสาว
บอกปลาให้หยุดสิ
ปลาหยุดเฮ้ยไม่เล่นแล้ววันนี้ เอาไปตรงนู้นสิ
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพทค่ะ
น้องหนิงค่ะ อยู่กับเราในรายการป่วงศรีพาไปเบิ่งวันนี้นะคะเราอยู่ที่
วงสีค่ะบ๊ายบาย ฉะ
เชิง
เศร้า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 
เย้ ไงต่อไม่ได้ท่องสคริปต์มาเลย
ใช่วันนี้ไม่ได้ท่องเลยพุ่มกับบอกเมื่อกี้ก็จำไม่ได้ก็คือวันนี้เราอยู่กันที่
มินิมูร่าห์ฟาร์มจ้า
มินิมูร่าห์ฟาร์มก็จะมีในส่วนของพิซซ่า ไม่ปลอมนะไม่ปลอมนะอะไรต่ออะไรต่อนะคะชี้ดูเหมือนเราไม่ได้ท่องอ่ะเนาะ เอางี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หยิบป้ายเอาไม่ได้หรอ <laughs> นี่กิจกรรมเขามีมากมาย
แต่ที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือมีทำพิซซ่า
ใช่
ทำไอศครีมนะคะแล้วก็ทำ
ใช่
butter pancake นั่นเองบอกเลยว่าเรื่องของ
ใช่
cooking หรือการเข้าครัวเนี่ยพี่แพทที่หนึ่ง
โอ้โหแย่กูอีกอะ
คนรู้หนิงรู้
ใช่ใช่
พี่แพทเป็นคน สวยค่ะ <laughs> บรรยากาศในวันนี้ก็
เช่นทุกเทป
เป็นไง
ท้องตกนรกใช่
อยากจะให้ได้กลิ่นตรงนี้มากนะคะ
ที่นี่ตรงนี้
กินวัวกินควาย
ใช่ใช่
กินพี่แพทกินพี่แพท
ในส่วนของตรงนี้มันก็เป็นโซนสัตว์นะคะด้านนี้มันก็เป็นฟาร์มควายเป็นฟาร์ม
ถ้าบ้านน้องเรียกฟาร์ม
เป็นฟาร์ม โอ้ยถ้ามันขึ้นมารัวๆมันก็คงจะ
บ้านเฮาเอิญฟาร์ม
<laughs>
ไปลุยกันเลยค่ะ
ลุยกันเลยค่ะหนูดูไม่ตื่นเต้นเลยอะ
ไปไปไป ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาที่จุดแรกนั่นก็คือจุด Rabbit Home นะคะก็คือมาให้กระต่าย
ค่ะ ให้อาหารกระต่าย
แต่วันนี้มันมีอะไรสะดุดตานิดนึง
ทำไมหรอ
ตากล้องเราใส่เสื้อมาสีแสบตามากเขาบอกว่าผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
อุ้ยตายตายตาย เฮ้ย
เมาแล้วชอบอมนะทุกคน
เฮ้ยเอา
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเลือดหมู
ยังไง
เมาแล้วชอบดูดตัวเองเขาบอกผู้หญิงที่ชอบใส่เสื้อลายมักเห็นผู้ชายในของเล่น
เย้ ไปให้อาหารแรบบิดกันเลยหนูพี่ลืมบอกว่าที่เนี่ย
ว่า
เขาเป็นฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวที่เดียวแห่งประเทศไทยนะที่เดียวแห่งประเทศไทยเลยนะคะที่นี่แต่บ้านหนูสิ
ทำไมควายแรงจังเลยวะ ฟาร์มนม
นั่นไง
มันก็จะมีดำดอนแข่งเพราะหนูเลี้ยงมาก่อน
จริงเหรอ
ไปเดินเล่นตลอด
จริงเหรอ ที่ไหนอ่ะ
สุรินทร์นี่สุรินทร์
อ๋อ โอเคโอเคภาษาแต่ละที่ก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะค่อยเลี้ยงว่าได้
อุ้ย เฮ้ยเด็กมาเด็กมา อะไรคะ
ให้อะไรลูก
อ๋ออาหาร
อ๋อมีวุ้นเส้นกับไข่ไหม จริงเหรอน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
นี่ ใครอะ
ใครอ่ะเขาน่าจะเป็นเด็กที่ดูแลที่นี่อยู่
ไม่รู้อะ เด็กที่ใส่เสื้อม้าลายอะ
ทำไมเหรอ
มัก พิพิธภัณฑ์มาฮะ
ไปให้อาหารกัน เอาให้เข้าไปข้างในได้ด้วยนะคะ เฮ้ยระวังระวังขาระวังขาระวังขา พี่ให้เกียรติหนูไปข้างใน
เอ้ย เอ้ยอยากกัดกันที่ล่าหมด
เราจะตั้งชื่อเป็นผู้ชายบ้างนะวันนี้เราจะไม่สมพรแล้วเพชรรัตน์
ดีใส่ตาเลย
ยังไงข้างล่างไงโอ้ยหมูไปคนเดียวเพื่อนไม่ได้กินเลยนะข้างในนะอ้าวอุตายละ
ให้ เจออีกแล้วใครวะเนี่ย
ฉันว่าเขาเป็นลูกเจ้าของฟาร์มเธอ
ตัวไหนหล่อสุดโผล่ขึ้นมาลูก ตัวนี้เก่งจังเลยรู้ตัวเองด้วยโอ้เอ็นดูจังดูดิ
ตาถ่ายอะไรอ่ะพี่ไม่เห็นถ่ายกระต่ายเลยเห็นถ่ายแต่อย่างอื่นถ่ายอะไรอ่ะซูมตายเลยโหเห็นมีหมุนแบบโหหมุนหาด้วยนะแต่ว่าตาอย่างเงี้ยอะไรของเขาอะ งงงงง
เต็มเลยนะ
เสร็จแล้วบอกว่าโอ้ยบอกโอ้ยเสร็จแล้ว
พี่แจ๊คขอทิชชู่หน่อยดิ
ตาเดินออกแล้วเสร็จแล้ว ไอ้ใหญ่
จ้าลูกมาแล้วมาแล้วมาคนดีของแม่
จ๋า ไอ้เหี้ย อ่ะถ้ามันกินของใครคือคนนั้นคือแม่เขามึงไปทางนู้นสิ
คนดี
มึงไปทางนู้น อ้าว
อะไรอีกเนี่ยยืนอะไรอีกแล้ว
ลูกพุ่มกลับปะวะเนี่ยรวบขาแล้วดีมั้ง
ไม่กินนะน้องไม่กินผักกาด
กินนะไหนแทะ
โอ้จ๋าขอบคุณครับ
จ้า ไปแล้วนะ
เดี๋ยวตรงนู้นไปให้อาหารหมูนิดนึงแล้วเดี๋ยวน้องหนิงพาไปดูต่อ
จริงเหรอแต่ว่าพี่ก็เคยเห็นที่อื่นนะ
ที่ไหนที่ห้องไม่ได้
ที่บ้าน บ้านเธอเหรอเนี่ยใหญ่กว่าบ้านฉันอีกอ่ะอุ้ยตายละ ว่าลูกพุ่มกับ
ตอนนี้นะคะน้องหนิงกับพี่แพทอยู่ที่มูล่าบัฟฟ a โลเฮาส์นะคะ
Yes
แต่ว่าตอนที่เราเข้าสิเขาไปปอนมเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะมันก็มีเป็ดเดินมาหาเราแล้ว
ใช่
เป็ดว่าไงลู
ใช่ เฮ้ย
ก
ดูดิเพียงมาเลยอ่ะ
ทุกคนรู้ เป็ดรู้ ฉันเป็นคนรักสัตว์ฉันให้อาหารเสร็จฉันก็จะเอาไปทำอาหาร
ใช่ ใช่เป็ดแปลว่าอิสระ
ฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
ฉันจะผัดจะปิ้งจะย่างก็ได้
ทำอะไร
เฮ้ยหนู
เอาอะไร
กลัวขนลุก
เอาอะไร เอาไง
เฮ้ยอะไร
เอาอะไรพูดมาเอาอะไร
หนู เอ้ยมา ไปแบบเดียวนี้ Never mind I'll find
ลูกแม่มาแล้ว เย้ลูกสาว มาแล้ว โอ้ โอ้ มาลูกมาแล้วมาแล้ว ไอ้ ต่ำเกินแม่งจิกมือ เอา
ไอ้เฮ้ยอะไร มึงทะเลาะอะไรกับกูเนี่ย
ว่าไงนะ
ก็กูไม่มีของไม่มีอะไร
เราอยู่ข้างๆน้อง
ใช
แล้วนะอันนี้คือด้ามบ้านเฮ้านะคะแต่ละตัวก็จะมีชื่อมาม่าซั
่ อ๋อควายตัวนี้ มาซัง
งชื่อน้องการุณาใครอยากกินนมให้แลบลิ้น
หนู เขา ให้เฉพาะตัวเด็กๆนะคะเพราะว่าตัวโตๆเนี่ยเขาหย่านมแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
ใครวะ
อะไรวะ ตามมา
ว่าลูกพุ่มกับไม่ร่วมกับก็ลูกตากล้อง
โหจังหวะดึงเมื่อกี้ดูดิ
โอ้
ดูนะดูเมื่อกี้ เดี๋ยวดูนะดึงเมื่อกี้
โหบับเลยอะ
อุ้ย
โอเค ตัวอื่นมาบ้างสิตัวอื่นมามาซังมามาซังมาแล้ว
เพื่อนนั่งลูก เพื่อนนั่ง
ขอมีงานเยอะๆนะมามาซังนะ <laughs> อะไร เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาแบ่งกันแบ่งกัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตัวนี้คือเรียบร้อยมากอ่ะ
อุ้ย มามาสั่งฉันไม่หยุดเลยนะจ๊ะมามาสั่งฉันไม่หยุดเลยจ๋า
พี่แพนดึง
ไอ้สันหนูไม่ใช่
พี่แพนดึงออกมา
ทำของเขาพังอีกแล้ว ใส่ในขวดจะไม่พอแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
อ่ะหนูเปิด
เปิดอะไร
ของมึงอ่ะ
เอ็นดูน้องจัง
พี่จะไม่ให้หนูตรงมึงเรียกกูป้าเนี่ยแหละค่ะ เอ้
ต้องเรียกป้า
ยพี่สวยไหม เอ้ยป้าสวยเหมือนใคร ใช่เหรอเอาพูดชัดพูดชัด
ป้าสวยเหมือนสิตา
เออเก่งมากลูก บอกป้าให้หยุดสิ
เฮ้ยกูไม่เล่นแล้ววันเนี้ย
เออ
อุ้ยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็น
เป็นเจ้าหน้าที่ของ Dairy Workshop ค่ะ
โอเคงั้นเรียนเชิญกันเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
พี่ขวัญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเต้นก่อนค่ะก่อนเข้า
ใช่ต้องเต้นก่อนที่เราจะทำแพนเค้กได้
ก่อน ใช่เราต้องเต้นก่อนตอนนี้คือเพลงแบบน่าเต้นมากเต้นไปยันตากล้องแล้วตอนนี้ไม่เชื่อลองดูดิ
เย้มาแล้ว
ไม่ตาย อยากเห็นโปรดิวเซอร์เต้นค่ะ ไม่ขอโทษขอโทษ
โดนด้วยแต่
วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยแป้งแพนเค้กนะคะ แป้งแพนเค้กในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนมมูร่าหรือนมควาย คุณประโยชน์คือแคลเซียมจากธรรมชาติเป็นแคลเซียมเกือบเป็น2เท่าของนมวัว
อือหือ อื
นะคะ
ม
เราก็จะใช้สีช็อกโกแลตตัวนี้นะคะ วาดเป็นรูปโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ
แป๊บนึง
ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากให้คิดและสร้างสรรค์ด้วยการจินตนาการของตัวเอง
อะไรค่ะคะ
ทำได้ไหม
กูอยากรู้ใครเนี่ยใครเอามาฮะ
ลูกไข่ลูกไข่
กูอยากรู้ ลูกโปรดิว
จริงๆด้วยอ่ะโอ้ยกลิ่นหอมช็อกโกแลตมาก
คิดค้นรูปภาพที่ตัวเองต้องการออกมาได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ เหมือนพี่ขวัญกดดันอ่ะเนาะอุ้ยตายแล้ว หนูวาดรูปอะไรอ่ะ
ฮะ ปลาดาว
จริงเหรอ ดีจังเลยอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะแป้งเริ่มมีฟองอากาศหรือเริ่มเซตตัวเราก็ใส่แป้งสีปกติลงไปได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเค อ๋อมาแล้ว
นี้รูปภาพจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วนะ
แล้วมันต้องเขี่ยไงวะ
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยตายแล้วเอ๊ะกูเจอพี่ขวัญหรือกูเจอไอ้ก๊อตเนี่ยรูปภาพจะสวยขึ้นตามฝีมือของเรานะคะ
คะ
อยู่ที่ฝีมือพี่บีบครับอย่างที่ผมบอก
แต่กูไม่กล้าบีบเลยตอนนี้
ตามมีตามเกิด
ไม่ใช่แล้วมีคอนเสิร์ต
เอ้ยไม่แย่นะ
โอเคทีนี้เราก็
อะไรเนี่ย นี่ไงนี่ทำ เนี่ยเห็นไหม
นี่คือเราสามารถเกลี่ยๆไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พกนักร้องมา
มันผู้ใดที่เฮ็ด
ให้แม่ห้อง
อือหื
เออ
อ อะไรต่อ
อ่ะ
ยังตาสิง
เช็ดน้ำตาอยู่แม่เช็ดน้ำตาอยู่
สัมภเวส
อุ้ยตายตายตาย
เออีดูเพลงด้วยอ่ะ
โตสูงใหญ่มือสัมใบลาน ทรมานอีหลี
นั่น
ปาน อะไรต่อ
ซัมหูเข็ม
สัมหูเข็มนอ
ร้องไปมองกูไปร้องไปมองกูไปงงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไรอ่ะเป็นไร
อยากค้าง
น้องแสบ
เอ้าโทษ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 
เอาจริงนะตอนแรกน่ะอยากให้มันเป็นมิกกี้เมาส์แม่งออกมาเป็นหมีภูได้ไงไม่รู้อ่ะ
ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วอ่ะอันนี้ไม่เอาแล้วเอาออกเอาใหม่ได้ปะน้องขอใหม่ได้ปะ
เฮ้ยสวยนี่แหละมิกกี้เมาส์
ได้เอาใหม่ เอ้ยนี่นะ
เออน่ารักจังเลยของหนิง
นี่มาแล
โอ้ ของห้ญิงน่ารักจังเลย
ว เยี่ยม yes เรียบร้อย
เอา
หนูผิดห้องเปลี่ยนห้องอ่ะ
พูด อ๋อเป็นห้องก่อน เอาห้องเดิม
เอ้า อีกทีนึงคือเข่ากูไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
เอา
อันนี้เรามาพบกับห้องทำเนยละกัน
อ๋อห้องทำ
ห้องทำเนยเมื่อกี้ห้อง
นะคะ โอ
เนย
ทำแพน
เคค่ะ
อ๋อทำแพนเค
เค้ก
โอเค
้
ค่ะ
ก
ต้องเหมือนกันแต่คน
อันนี้คราบเนยเลยนะ คราบเนยอันนี้คราบเนยเลยนะเนี่ย
ต่อมานะคะเรามาถึงช่วงในการทำเนยนะคะคือ
ค่ะ
ครับ
นำนมมูร่านะคะที่เรารีดออกจากเต้าของควายนะคะเราจะนำมาแปรรูปเป็นเนยนะคะหรือเนยสดนั่นเองนะ
ค่ะ เนยสด
จ้ะ
คะวิธีการทำเนยนะคะไม่ยากค่ะแต่จะใช้พลังงานของน้องๆเองหรือของเราเองนะ
ค่ะ
อือหือ
คะเพราะว่าเราจะใช้ตัวที่เป็นธรรมชาติเลยก็คือใช้ตะกร้อด้วยพลังงานของเราเองเราอยากจะให้น้องได้รับรู้ว่าการทำอาหาร
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่เล่นด้วยเอ้า อะไรวะ
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็สามารถทำทานเองได้นะคะ
อ๋อ จริงเหรอ 15 นาที
มีตัวช่วย
อุ้ยตายแล้ว
เราตัวช่วยมาปั่น
ไปอีกแล้วเนี่ย
อันนี้ปั่นโชว์ทีนึงแบบโอ้
นี
ย่
เอาฝากอันนี้ด้วย
ไปไหน
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำวิปครีมนะคะลงในโถของตัวเองได้เลยเสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อตรงนี้นะคะปั่นไม่มีอะไรมากค่ะ
ค่ะ
เอาแล้วครับตอนนี้นะคะฟามูล่าชิดซ้ายมาแล้วครับเวียงเวียงเลยเหรอ
เอาวัน เอาอะไรใจใจมาแล้วเราปองสีมาแล้วปองสีมาแล้วปองสีมาแล้วเข้าไปแล้ว
โอ
เราเล่น้ เอาเล่นเอาเล่น
ได้เลย
พี่ขวัญสะดุ้ง ลอง
นี่นะคะเขาจะขึ้นเป็นวิปปิ้งครีมให้เราที่เราใช้แต่งหน้าเครื่องดื่มใช้แต่งหน้าเค้กนะคะนี่คือ step แรกนะคะใน
โอ้ เป็นไปได้ไงเอาจริง
นี่คือ step
การทำ
โอ้เย
แรก
เนย อันนี้ได้แล้วนะคะ
ไม่นาน
จริงเหรอคะ
ส่วนนี้นะคะเราก็ทำการแยกส่วนนมออกนะคะ
กินเหล้าอย่างเดียวเลยกูยังไม่แยกใช่ไหม
เหมือนเราคั้นกะทิเลยค่ะจะได้สองส่วน
โอเค
แบบนี้ อันนี้เปรียบเสมือนน้ำกะทิเลยค่ะ
อื
อันนี้สามารถดื่มได้หรือเขาเรียกว่าเป็นส่วนของโปรตีนนั่นเองนะคะ
ดื่มได้จริงๆเหรอคะ
ดื่มได้ค่ะ
ชิม
ผ่านการพาสเจอไรซ์ต้มฆ่าเชื้อเรียบร้อยค่ะ สิ่งที่เราต้องการนะคะคือตัว fat นะคะ หรือตัวเนยนั่นเองค่ะ
เฮ้ยหนูขอดมหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้จะเป็นส่วนไขมันล้วนๆเลยนะคะ
อืม
ค่ะชิมได้ค่ะ จะเป็นมันๆค่ะ
อันนี้ก็คือชิมได้ใช่ป่ะคะ
ชิมได้ค่ะดื่มได้
เสร็จจากนี้แล้วไปทำอะไรต่ออ่ะ
เมื่อกี้เราจะพูดอะไรต่อ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวหนูจะขอเวลาจัดของทำไอศครีมต่อไปโอเคค่
ได้ค่
อุ้ย
ะ
ะ
นี่อร่อยอ่ะ
อร่อย
อันนี้อะไร
คือนมควายค่ะ
ทำไมทานแต่เช้า
อ้าวแล้วมองหน้าป้าทำไมอ่ะ นมอะไร
นมควายค่ะ
เออนมควาย ใช่ไหม
ใช่ค่ะนมควาย
ตกกระเด็กเรื่องวันนี้กูเนี่ยตกกระเด็กแน่วันนี้ไป
ถึงขั้นตอนการทำไอ
ใช่ใช่
ศครีมกันแล
ไอศครีม้
วมา
อ่ะเดี๋ยวเรา
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นนมวัว
ใช่ค่ะ
นมวัวอะไรนมควาย
อุ้ย
อันก็ใช่อย่างนึง
นมวัวเหมือนเดิมนี่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เป็นนมเป็น
ส่วนผสมในการทำไอศครีมก็ไม่มีอะไรมากค่ะเราหาใช้ในตามครัวเรือนหรือซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะอ่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็จะใส่2อย่างได้แก่นะคะไข่ไก่และน้ำตาลทรายค่ะ
ได้เลย ค่ะ ได้เอ้ยทำไมหนูดูทำเป็นจังเลยอ่ะ
แม่ครัวเก่า
อ่ะเสร็จแล้วให้เราใช้ตะกร้อตัวนี้นะคะตีไข่ไก่ขึ้นฟูเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลย
ไข่ไก่ขึ้นฟู
ปกติตีไข่บ่อยไหม
ถามใคร
ได้
เฮ้ยได้แล้วเสียงต่ำเลยนะได้ อารมณ์แบบไม่เอากูแน่
เมื่อยมือเหมือนกันเนาะไม่น่าเชื่อเลยผู้ชายชันยังไงครึ่ง
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายอุ้ยตาย
ชั่วโมงได้วะ
อุ้ยตายอุ้ยตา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 ย
ขั้นตอนต่อมาเราจะใส่ส่วนผสมที่เหลือทั้งสองอย่างผสมไปด้วยนะคะนมและวิปครีมใส่ลงไปได้เลยค่ะ
ได้ พร้อมกันได้เลยใช่ไหมคะทีนี้แหละ
แล้วทีนี้ตามด้วยวานิลาที่เตรียมไว้ให้เลยนะคะประมาณ2บีบนะคะ
สองบี
ต่อมานะคะในกระมังใบนี้นะคะจะประกอบไปด้วยเกลือและน้ำแข็งนะคะเพื่อเพิ่มความเย็นให้กับน้ำแข็งทีนี้ให้ระวังกระมังเล็กบนน้ำแข็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้เคยกินในนี้ป่ะไอติมหมุนนะ
ทีนี้พี่ก็จะคนไปด้วยหมุนไปด้วยนะคะเนื้อเขาจะได้เนียนๆนะคะ
ไม่เล่นกับกูเลย
ทีนี้วิธีการทำนะคะ1มือนะคะเราจะหมุนแล้วก็คนหมุนไปหมุน
อ๋อเฮ้ยหนูแท็กติกดีหน่อยนะไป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 
หลอกให้รักยังไม่พอหลอกให้รออีกค่ะดึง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 
อย่า ไม่ได้เลยตอนนี้ในหัวไม่มีอะไรเลย
ดึงดึง
ปั่นจนกว่าเขาจะมีการแข็งตัวเลย
โอ้ยปั่นจนกว่าเขาจะมีการแข่งตัวคำนี้คุ้นมาก
อ่ะโอเคปั่นไป
ทีนี้เราก็ทำการเช็คนะคะขูดตัวที่เขาแข็งตัวนะคะ
เฮ้ย
อุ้ย
ออก แล้วเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเป็นไอศครีมทั้งหมดเลยค่ะ
เฮ้ยโอเค
นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของป่วงศรีพาไปเบิ่งนะคะเอาโปรดิวเซอร์มาเป็นตัวแทน
เอ๊ะ
เอาลิ้นออกมา
เอา
ยังไม่พุ่งเหรอ ให้
เฮ้ย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เดิมค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำพิซซ่ากัน
ได้มีวิทยากรท่านใหม่พี่ออมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าขั้นตอนแรกนะ
ขั้นตอนมา
อย่าขั้นตอน
ขั้นตอนมา
อย่าขั้นตอน
ขั้นตอนมา
คนไหนคะคนไหนคนไหนคนไหนคะเนี่ย
อย่าแซว
ขั้นตอนแรกนะคะใช้ไม้กลิ้งเลยค่ะ
ค่ะ
กดลงไปตรงกลาง กลิ้งขึ้นลงให้สุดแล้วก็พลิกกลับด้านบ่อย
ไม่ใช่
ๆ นี่แบบนี้เลยค่ะ
บอกแล้วอย่าให้โชว์
อ๋อ
สาขากินขี้ไหมคะ
ปลาค่ะปลาเพชรค่ะ ปลาเพชรค่ะ
เฮ้ย
แหกเลย
อุ้ยหนู
พี่ตอมมา บอกแล้วอย่าให้โชว์พี่ตอมมา อะไรของพี่เนี่ย
มือหนักอ่ะ
จริงเหรอ ว้ายตาย้
โอ ย
<laughs> ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทาซอสกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
เราจะเว้นขอบไว้ประมาณ1 เซนค่ะ ทาได้เลย
ได้ เป็นมะเขือเทศที่งอกตอนวันจันทร์บ่าย 2
ที่นี่เขา
ทำไมต้องวันจันทร์บ่าย 2
ไม่รู้จะถามอ่ะค่ะ
เลือกวัตถุดิบระดับชั้นดี
ใช่เป็น ที่นี่ที่เดียวมินิมูร่าห์ฟาร์ม อ๋อแล้วชีสก็ใส่โรยไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โรยยังไงครับชีสโรยยังไง
เย้ เอาสิ
ลงแขนเสื้ออีกแล้ว
เราจะเอาเข้าเตาอีก5
ค่ะ
นาทีค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค5 นาทีนี้คือทุกอย่าง
เสร็จค่ะ
กินได้เลย
แล้วมาดูกันว่าของพี่กับของหนูใครจะอร่อยกว่ากัน
โอเค โอ้เหมือน
แล้วค่อยๆชักไม้ออกมานะคะ
เอาพี่ทำดีกว่าค่ะ เนี่ย หนูว่ามันเหมือนแป้งอันนี้มากเลยแป้ง
นี่ได้ช่วงจะแบบใกล้สุกแล้วก็ได้
ดินสอพอง อยู่ไหน
เฮ้ยอ๋อเห็นดิ่งแล้วขาสั่นนะเนาะ
ทำไมเหรอ
กำลังจะออกไปหาเลยเฮ้ยแกล้งนี่ปะหน้าพี่แพทดีกว่า
เธอมันร้ายเธอมันร้ายตอมเธอมันร้าย
ไปไหนแล้วก็เอาชีสโรยหน้าหน่อยแล้ว
ไปอบ
ยกกูเข้าเตาไปเลย
ไปอบไปอบ ของฉันจ้าหนูกล่อง
เขาเก็บว่าว
กล่องอยู่นี่ค่ะ
เอา
พี่พันอยากตาให้น้อง
เฮ้ยสุดยอด หนูเทสดิ
เขาไม่กินพิซซ่า
จริงเหรอ
มันต้องให้พี่ตอมกิน
หวานแล้วมึงมีอะไรกูอีกวะเนี่ย
พี่ตอมมาแล้ว พี่ตอมมา
อร่อยเอ๊ะเดี๋ยวหลังเหมือนกันนะเนี่ยบางทีเนี่ย
วันนี้กูโดนหนักอ่ะ
ร้อนร้อนร้อน
เริ่มอยู่กันเนาะ
เดี๋ยวต้องลิ้นออกมาก่อนตลอดเลยนะ
กิน18บวกแล้วจะพูดกลับ
อ๋อ
เป็นไง
อร่อยเหรอชง
อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอ
ร้อนร้อนโอ้โห
อ๋อ จำเอง
เนี่ยจริงๆนะกูอยากมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังตลอดเวลาเลยอ่ะ
ทำไมกลัว
ระแวงแป้ง
และตอนนี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมที่มินิมูร่าห์ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือบอกเลยว่าร้อนกว่านี้
ดุเดือดกว่านี้มาก
ที่สุดนะคะก็คือถ้าเข้าไปนี่ก็คือต้องถือกระทะเลยต่อไปนะคะเราจะไปก็คือที่วัดนะคะ
ใช
ก็เพื่อไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าจะเป็นวัดอะไรติดตามจ้า
่ค่ะ ใช่ เชิงเจ้า ได้ ติดตามชมกันจ้า
เป็นไงบ้างวันนี้
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มบุญ
อิ่มอกอิ่มใจวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเขามีตำนานมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกขอลูกได้ลูกขอเงินได้เงินนะคะที่เนี่ย
ออกจากวัดกัน อ๋อ
จริง
เคยขอแล้วได้ด้วย
อุ้ยจริงที่เนี่ยนะ
จริงแล้วก็มาแก้แล้วใช่
จริงเหรอ
ใช่ขอปุ๊บขอวันนี้อีกวันหนึ่งได้เลย
อ่ะ เฮ้ย
พอเคลียร์เสร็จปุ๊บแต่พอหลังจากเสร็จวันหนึ่งก็คือมาแก้เลย
เฮ้ยเอาดี
จริง
ไม่เร็วจังอ่ะ
จริงไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนั้นขออะไรไป รอได้ปะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
รอได้ปะ
ขอเรื่องเรียนขอเรื่องเรียนถ้าจะพูดเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลมันจริงนะเพราะว่าคนที่เขามากันนะคือเขามาแก้บนคือ
ใช่เขาก็สำเร็จกัน
90% คาดว่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้แค่มันไม่ได้ขออะไรจนเกินตัวไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าสมมติวันเนี้ยแบบมาขอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ อ่า
พรุ่งนี้ขอให้มีเงิน100 ล้านเงี้ยมันก็ไม่ได้นึกออกปะ
อ่าใช่ คุณจะนั่งกินนอนกินเฉยๆรอ 100 ล้านรอพรก็ไม่ได้ป่ะ
ใช่ไหม ก็ไม่ได้ ฝากติดตามด้วยว่ารอบหน้านะคะป่วงศรีจะพาไปเบิ่งที่ไหนนะคะฝากรายการป่วงศรีพาไปเบิ่งด้วยแล้วกันนะคะเจอกัน
ได้
EP หน้าค่ะ เอาดีพี่เอาดี ขอถ่ายแพทจริงเหรอ อ๋อพักอยู่ค่ะพักอยู่
เฮ้ยกูว่า
พี่เพชร ไปดูดิ ไอ้
เอ้
อะไรเนี่ย
ย อะไรอ่ะ
อะไร
หลานบอกให้อ่านป่า โอ๊ยโอ๊ยตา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 ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนนะ เลมอน
เอาอีกแล้ว